มาไปแล้ว
มาครับหลุดมาสองต่อสองจ่ายไหม
ไปแล้ว จ่ายเออสวยขอซา
จ่าย เลอันโดแต่งเข้าขวา
ทอด ทอด โอ้
มันต้องอย่างนี้
สี่ห้าลูกกำลังดีวันนี้
มีกองหน้าคนไหนที่ทุกคนเห็นว่าน่าเซ็นนะคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะ
เอออยากได้บ้างไหม
เบนเซม่าเย็ดเค
โอ้โหเบนเซม่าเขาจะมาเหรอ
ผมว่าค่าเหนื่อยมันล้านหกแสนปอนด์น่ะ
ค่าเหนื่อยเท่าไหร่นะ ค่าเหนื่อยอ่ะ
ไม่ไม่ต้องพูดถึง แค่ยืมอ่ะค่าเหนื่อยก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
แล้วจะยืมมันใช้แค่สี่ห้าเดือนเนี่ย
สังเกตไหมเวลาแมนยูอ่ะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นแรดฟอร์ดไม่ว่าจะเป็น กานาโช
เออ
หรือใครก็ตามที่อยู่ด้านข้างของแมนของแมนยูเวลาได้บอลไม่มันไม่มองหาใครหลุดมันจะยิงเอง
ก็เขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวไง
<laughs> มันจะยิงเองคือแบบ
เขา เขาไม่มองเหรอ
ไม่งั้นมึงจะมีกองหน้าทำไมตอนผมไม่อ่านบทสัมภาษณ์เอ่อของ น่าจะลีโอมั้งบอกว่าสมัยที่ อาร์ วี พี ของเราย้ายไปอยู่แมนยูอะ
เออเออเออ
เซอร์บอกว่าถ้ามึงส่งบอลให้ อาร์ วี พี ไม่ได้นะพวกมึงไม่ต้องลง บอกทุกคนเลยบอกพอลสโคบอกเวนลูนี่บอก
<laughs> เออ
บอกคาลิกบอกทุกคนอ่ะแบบแล้วมึงไม่ส่ง อาร์ วี พี อ่ะ
เออ
มึงไม่ต้องลงเพราะว่าถ้ามึงส่งให้มาเนี่ยเดี๋ยวเราก็ได้แชมป์ลีกแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง
<laughs>
อ่าสวัสดีคนดูอีกรอบด้วยเน็ตมีปัญหานิดหน่อยไม่รู้จะเป็นอีกเปล่าเนี่ย สวัสดีบุญมากเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
มากันเยอะอีกแล้วครับ
ฝ่าเปล่า ต้อง
ทำไงดีวะ เก่งกันไปแล้วว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเหลือมาซื้ออีกเนี่ย
ให้ปีสองลูกกันนะ
เออ โทษอ่ะ น่าจะชนะสักทีวันนี้ใช่ครับ
สองศูนย์
วันนี้เราชนะแน่ๆแหละผมดูเกมละยังไงเราก็ดูเหนือกว่าในบ้านด้วยแล้วก็คริสตัลพาเลซอะตัวเขา
ปป
ไม่เต็มร้อย
อืมสองศูนย์
สี่ห้าลูกกำลังดีวันนี้
มีกองหน้าคนไหนที่ทุกคนเห็นว่าน่าเซ็นนะคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะ
เอออยากได้บ้างไหม
เพราะว่าช่วงนี้ผมเห็นข่าวอีวานโทนี่ก็อ่อยจังเลยแบบ
อ่อยแต่ว่ายังไม่มาไง
อ่อยอย่างเดียวแต่ว่าทีมเขาไม่ปล่อยไงทีมเขาไม่ปล่อย
เพราะว่าแพง ตัวเจ้าตัวอยากมา
อืม
แต่ว่าส่วนทีมยังไม่ปล่อยนะเพราะถ้าจะปล่อยก็คือก็เหมือนเป็นมือหนึ่งของเขาอะถ้าจะปล่อยก็คือก็ร้อยอะ
อืม
มีร้อยอะผมว่าเอาร้อยไปซื้อ
เลอะเทอะร้อยล้านกับนักเตะอายุเท่านั้น
นักเตะอายุเท่านี้เออ
ฝีเท้าก็ไม่ได้แบบระดับโลกอะไรขนาดนั้น
จริง ใช่ผมว่าเรามีตัวเลือกที่ดีกว่านี้เยอะ
อืม เบนเซม่าเย็ดเค
โอ้โหเบนเซม่าเขาจะมาเหรอ
ผมว่าค่าเหนื่อยมันล้านหกแสนปอนด์น่ะ
ค่าเหนื่อยเท่าไหร่นะ <laughs> ค่าเหนื่อยอ่ะ
ไม่ไม่ต้องพูดถึง แค่ยืมอ่ะค่าเหนื่อยก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
แล้วจะยืมมันใช้แค่สี่ห้าเดือนเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ไหว
ปั้นบิเลตดีกว่าถ้าเอาไปเซม่าแต่
แล้วถามว่าถามว่าถ้ามาจริงๆผมว่ามันก็น่าลองอ่ะเพราะว่ามันมันคมแน่ๆอ่ะ
เออ ไม่ใช่เงินเราอ่ะได้แล้วก็ดีถ้าไม่ใช่เงินเราได้มันก็ดี
เออ การันตีบัลลงดอร์อ่ะ
ดาวินนูนเยสเหรอ
เฮ้ยดาวิดดูเยส
โอ้ยมันไม่มาหรอก
ของดีเขาให้เขาเก็บไว้ใช้
ผมผม ผมก็ชอบอะแต่มันไม่มา
ของดีเขาเก็บใช้
โอซิเมนโอซิเมนก็
โอ้โหเขาจะมาเหรอแพง
แพงเหลือเกิน
ก็ได้ได้มาก็ดีแล้วก็ไม่น่ามาผมว่าไม่น่ามาแต่ว่าเห็นว่ามีข่าวกับแมนยู
แล้วก็ไม่น่ามาด้วย อืม ชอบชอบโอซิเมนผมชอบ
เขาจะเอาไปทำอะไรแมนยูกองหน้าก็ได้ฮอยลุนฮอยลุนไปแล้ว
ถ้าถ้าแมนยูได้โอซิเมนไปก็ดีผมจะได้ขอเซ้งฮอยลุนต่อ
ฮอยลุนนะจริง
เออใช่ฮอยลุนผมว่าของดี
ใช้ไม่เป็นน่ะซื้อมาไม่ซื้อคู่มืออะ
สังเกตไหมเวลาแมนยูอ่ะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นแรดฟอร์ดไม่ว่าจะเป็น กานาโช
เออ
หรือใครก็ตามที่อยู่ด้านข้างของแมนของแมนยูเวลาได้บอลมันมันไม่มองหาฮอยลุนมันจะยิงเอง
ก็เขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวไง
<laughs> มันจะยิงเองคือแบบ
เขา เขาไม่มองเหรอ
ไม่งั้นมึงจะมีกองหน้าทำไมตอนผมไม่อ่านบทสัมภาษณ์เอ่อของ น่าจะลีโอมั้งบอกว่าสมัยที่ อาร์ วี พี ของเราย้ายไปอยู่แมนยูอะ
เออเออเออ
เซอร์บอกว่าถ้ามึงส่งบอลให้ อาร์ วี พี ไม่ได้นะพวกมึงไม่ต้องลง บอกทุกคนเลยบอกพอลสโคบอกเวนลูนี่บอก
<laughs> เออ
บอกคาริกบอกทุกคนอะแบบแล้วมึงไม่ส่ง อาร์ วี พี อะ
เออ
มึงไม่ต้องลงเพราะว่าถ้ามึงส่งให้มาเนี่ยเดี๋ยวเราก็ได้แชมป์ลีกแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง
<laughs> ใช่ชิลูเหรอ เอากลับมาเหรอ
อืม ตอนมันอยู่เราก็ผม
ตอนมันอยู่เราก็ไม่ไม่
ตอนมันอยู่ผมก็ด่ามันทุกวันทุกวัน
ด่ามันเออตอนมันอยู่ตอนมันอยู่
ตอนมันไม่อยู่คิดถึงคิดถึงมัน
ตอนมันอยู่ก็ไม่ได้ชอบมันนะ
อืม
อยากได้ open play ซาก้าเลี้ยงไม่ผ่านเลยครับ ซาก้ามันตื้อมาพักนะโมนะ
อืม
ซาก้ามาเตลลี่อ่ะมันตื้อพักใหญ่แล้วนะ
เขาดักทางมันได้หมดแล้ว คือมันโดนซ้อนสองซ้อนสามตลอด
คือเขาเขา double อ่ะก็โดนเออโดนซ้อนสองก็คือจบแล้วอ่ะแล้วก็ไม่ไปไหนแล้วไม่ดิ้นรนแล้วด้วย เฮ้ยโอ้โหไปแล้วปล่อยม้าไปแล้ว
มาครับหลุดมาสองต่อสองจ่ายไหม
ไปแล้ว จ่ายเออสวยขอซา
จ่าย เลอันโดแต่งเข้าขวา
ทอด ทอด โอ้
มันต้องอย่างนี้
นึกว่ามึงยังไม่จ่ายซะแล้ว
ไปไหนอ่ะ
โอ้โหปลารายามันปลาครึ่งสนามเลยนะ
ออกบอลนี่คือออกบอล
เออมันปลาแล้วมันก็นอนเลยอ่ะเออแขนหลุดแล้วมั้งนะไหล่มีปัญหาเลย
อืม ไม่ล้ำชัวร์ๆโถไม่ต้องมาตีส่งตีเส้นอะไรทั้งนั้นแหละ
ไม่ล้ำมันโถ เป็นการล็อกหลังหักไปแล้วหนึ่งคนน่ะ ไหลเป็นดาโล่เลยอ่ะ อู้มาแล้ว open play ใช่ ลูกสวนเรานะ
อืม
ต้องต้องต้องชมลาย่านะ
ใช่ เราเราได้เพราะว่าเขาต้องเปิดสู้กับเราเว้ย
ใช่
แต่ถ้าเป็นเกมอื่นๆอ่ะถ้าเราไม่นำก่อนอ่ะ มันก็จะอึดอัดอึดอัด
ใช่
ตลอด
ปรับสกอร์เออ
เออโอเคโอเคโอเค
พอซายไหมมาเตียรี่นั่งต่อครับผม ให้มันกระให้มันกระหายให้มันโหยอยากเล่นหน่อย เอา วี อาร์ ว่ะ จาน
เอาอะไรมาล้ำก่อน
เอาใครจะไปรู้มันตียังไงก็ได้มันมันก็ตีให้ล้ำได้อะเอา โอ้โหแต่ห่างงี้ยังไงก็ไม่ล้ำ เขียวดิครับโอ้โห
เอาจริงนะคุยเรื่องแมนยูอ่ะคนคุยเม้นกับเราเยอะนะ
เออ
เออเราเปลี่ยนไหมเป็น
เป็นรี
แฟนผีรีแอค
<laughs> ก๊อป
<laughs> แฟนผีรีแอค
เนียน เนียนแฟนผีเนี่ย react อะ
เดี๋ยวซื้อเสื้อแมนยูมาเก็บไว้สักตัวสองตัว
คือไม่ใช่อะไรนะเวลาดูแมนยูนะถ้าได้นั่งคุยอะไรแบบนี้นะ
อืม
แทบไปด่าทั้งเกมอะแทบไม่แทบ แทบไม่ได้คุยเลย
เอาไหมเราเปิดซีรีส์ใหม่ไหมเราเปิดแบบว่า แฟนผีรีแอคแล้วเราก็ใส่เสื้อแมนยูแล้วเราก็มานั่งล้อแมนยูตอนมันเตะแมนยูเตะ
ได้
<laughs> นั่งล้อนะไม่ได้นั่งเชียร์นะนั่งล้อนะ
เออได้มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
เออ เอาแล้วครับ แทงหลุดมาครับ
เฮ้ยโอ้โห
มึงดูไอ้กระเทียมความแข็งแกร่ง
โอ้โหโดนโอ้โห
<laughs> สนุกว่ะมันลงมาแล้วสนุกว่ะ เออมันโดนเบียดเบาๆมันกระเด็นเลยอ่ะมาแล้วครับ อีกแล้วครับมาให้กูบูลลี่แล้ว
ไปครับใจ
เอ็นเกเดียแทงจังหวะนี้มาตินเนลลี่
เอ้ยโอ้โหสวย ต้องเป็นประตูแล้ว โอ้โห สี
สี่
ศู นย์
สี่เม็ดไม่คิดเพิ่ม
แล้วแปลเบาๆเลย
เออ เบี่ยงเอียงแปเข้าไปแบบอองลีนะครับ
เฮ้ยดูคนจ่ายด้วย
แอสซิสนะ
เออ
เออเอ็ดดี้เนี่ย ปรับสกอร์ก่อน
เฮ้ยเอาอีกแล้วจานรอปรับเลย มุมเดิมเลยโอ้โห
มุมเดิม
ห้าศูนย์
มุมเดิม ปรับทีเดียวห้าเลยก็แล้วกัน
ห้าศูนย์แล้ว
สี่ ห้านี่เรียบร้อย
ไหลเลยครับ ปูลอยช็อกเลยอะช็อก
ไลฟ์เก่งแถมฟอร์มแม่งคงที่มากครับว่ะมันนี่แหละคือคุณสมบัติของนักเตะระดับโลกเว้ย
เออ world class เขาเรียก
คือ
world class
คือคนจะเก่งแม่งต้องเก่งเก่งแบบเสมอต้นเสมอปลายอ่ะ
ฟอร์มแย่ยังไงแม่งก็ต้องเก่งอ่ะ
เออคือแบบ นี่คือนักเตะระดับโลกมันต่างอย่างนี้
อุ้ยจอโยนนะเป็นไง
จอร์จินโญ่แล้วนะให้เครดิตนะคือจ่ายบอลทีทะลุเลย คือก่อนเกมผมสนใจที่จะมาดูแล้วว่าฟอร์มของนักเตะเราอาจจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าด้วยความที่มันพักเบรกไปเนาะ
เออ
เพราะว่าเราแพ้ช่วงติดๆมาก่อนพักเบรกอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าอาร์เตต้าจะไปแก้อะไรมาไหม
ใช่ แพ้มาสี่เกมติด อืม
พอดูจากการจัดตัวเนี่ยก็น่าสนใจมีการ drop มาร์ติเนลลี่ก็เหมือนจะไปครุ่นคิดอะไรบางอย่างว่าแบบบางทีตัวหลักมันก็ต้องพักบ้าง
เออ เออเออ ใช่
แต่พอมาเล่นจริงอ่ะผมก็คิดว่าฟอร์มก็ไม่ได้ดีกว่าก่อนเบรกไว้สักเท่าไหร่นักเพียงแต่ว่าเราโชคดีที่เรามาได้ได้ไอ้ set piece เนาะสองลูกนะทำให้ครึ่งหลังเนี่ย
เล่นง่ายขึ้น
เออพอมันพอเขาต้องมาเปิดแรกกับเราทำให้เรามีพื้นที่เล่นนะครับทำ
ใครยิงบ้างครับไม่ให้ดูคือแรกลูกแรกเป็นกาเบรียลมากาเยนะครับ โบงโบงเข้าไป
จริงๆต้องต้องได้สองลูกแล้วแต่ว่ากรรมการให้เป็น
ใช่
own goal ลูกหนึ่ง
ลูกสองก็ให้เป็น มันเป็นโหม่งโดนหัวหลังหลังหัวโกอ่ะ
เออ
เข้าโกไปก็เลยไม่ได้ แล้วลูกที่สามเป็นทอสซาสี่ห้าเป็นมาตินเนลลี่
นั่นแหละครับ อืม
ทอสซายิงสวยนะ
คือถ้าผมเคยบอกไว้แล้วนะว่าถ้าเกิดว่าเป็นทีมที่เปิดแรกกับเราเนี่ยเราไม่กลัวทีมไหนเลยเราเราเลยผลงานดีในแชมเปี้ยนลีกเนาะเพราะว่าเขาไม่กลัวเราเหมือนในลีกแต่พอมาเจอทีมที่แบบว่าเขามาอุดอย่างเงี้ยเราจะมีปัญหาตลอด
ใช่ ใช่ใช่ คือเราแชมเปี้ยนลีกอะบอลมัน
บอลมันเปิดแลกกัน
บอลเปิดอยู่แล้วมันต้องแลกอ่ะเออ
เขาไม่กลัวไงเขาไม่กลัวเรา นั่นแหละครับ
มันเลยเข้าทางเรา
ก็ยังเป็นผมสำหรับผมก็คิดว่ามันยังเป็นปัญหาอยู่นะในการเจอทีมอุดอ่ะอาร์เตต้าก็ต้องไปหาระบบใหม่ๆมาแก้ตรงนี้อยู่ดี
ใช่ใช่
แต่วันนี้ก็ถือว่าเราได้เร็วแล้วแล้วก็โชคดีด้วย
ความโค้งก็ยังแก้ไม่ได้
ก็ อืมยังยังมีปัญหาเรื่องการจบอยู่
ใช่
ก็ มาดูกันต่อไปว่าอาร์เตต้าจะแก้ทีมระบบทีมยังไงนะครับเราแต่ว่าในแง่ดีเนี่ยก็ต้องชมที่ว่าเรื่องเรื่องการเปลี่ยนตัวนี้ให้โอกาสสมิธโลเร็ว
เออใช่
นะครับแล้วก็เรื่องการจัดตัวเอาผมว่าการที่เอาทอสซากับฮาเวต มาลงในเกมนี้ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วในเกมวันนี้นะ
เออ
ก็เป็นชัยชนะ ห้าศูนย์ ที่น่าจะต่อยอด เขาเรียกว่า mentality ของทีมไปได้ดีนะครับ
เออใช่
เออต่อไปก็น่าจะ
โมเมนตัมทีมไม่ต้อง
โมเมนตัมน่าจะน่าจะดีขึ้น
ดีขึ้น
นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็มาดูต่อไปนะครับผมประมาณนี้วันนี้
นะ
เจอใหม่ใน แมตช์หน้านะครับก็ ผมกับพี่เองลาไปก่อน พบใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายครับผม
เดี๋ยวมีตัดช่องตัดช็อตมาลงนะไม่ต้องห่วงแล้วก็เดี๋ยวไฮไลท์เหมือนมีลงเหมือนเดิม
เออ
ฝากติดตามด้วยครับ
ไป
บ๊ายบาย